สวัสดีครับ อันนี้มาสอนวิธีปรับตั้งค่าอุณหภูมิสำหรับตัวเครื่อง DFT 60 เซนนะครับผม ในส่วนตรงนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีอุณหภูมิทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับผม ฝั่งขวาจะเป็นอุณหภูมิที่เราตั้งไว้ แล้วก็ในส่วนของฝั่งซ้าย ตรงนี้จะเป็นอุณหภูมิที่เป็นอยู่ณปัจจุบัน ในส่วนของด้านบนที่มีไฟวิ่งในส่วนของ F ก็จะเป็น front หน้าเครื่องครับผม M เป็น medium เป็นกลางเครื่องครับผม ส่วนตัว R ตรงนี้จะเป็นตัว rear ข้างหลังครับ ถัดมาครับผม ในส่วนที่เราจะปรับอุณหภูมิตรงนี้นะครับผมเรากดที่ Channel ตรงปุ่ม CH ตรงนี้ 1 ครั้งครับ มันก็จะมาปรับในส่วนของฟอนต์ เราสามารถปรับขึ้นลงได้ เรากดปุ่ม Channel อีกหนึ่งครั้งจะเป็นการปรับความร้อนตรงกลางครับผม สามารถปรับขึ้นลงได้เช่นกันครับ ถัดมาครับผม ปรับ กดอีกหนึ่งครั้งที่ปุ่ม Channel ครับผมจะเป็นในส่วนของด้านหลังของตัวเครื่องสามารถปรับขึ้นลงได้ครับ อุณหภูมิที่แนะนำจะอยู่ที่ 50 ถึง 55 องศาครับผมสำหรับห้องที่เปิดแอร์หากลูกค้าอยู่ในห้องที่มีอุณหภูมิร้อนกว่านี้ครับผมจะแนะนำลดเหลือ 45 ถึง 50 องศาเป็นประมาณนี้ครับผม